งั้นเอาของพี่ก่อนขึ้นรูปเลยนะรูปแรกเลยนะ
เอารูปแรกก่อน
เพราะเดี๋ยวพี่วีต้องใช้เวลา
อันนี้เนี่ยเป็นรูป อัตราดอกเบี้ย
ครับ Fed rate
Fed rate ก็คือสีส้มนะสีส้มก็ขึ้นลงขึ้นลงตามเรื่องตามราวตอนนี้ก็กำลังขึ้นอยู่
อืม อืมนิดนึงตรงนี้
ครับยังไม่ได้อัปเดตนะเพราะว่าตัวเลขนี้เป็น paper เก่าต้องขอโทษนิดนึงผมยังไม่ได้อัปเดตการขึ้นดอกเบี้ยรอบล่าสุด
อืมร้อนๆเลยเนี่ย
0.75% ขึ้นมา
อืม
แล้วก็เส้นสีเขียวนี่คืออัตราการว่างงาน
ครับ
ที่จะมาพูดเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรพี่คือที่จะพูดว่าหุ้นตอนนี้มัน rebound
อืม
แล้วปกติเนี่ยเวลาจะเกิดวิกฤตหรือจะเกิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
สังเกตไหมตลาดมันมักจะมีความโลภเข้าครอบงำคือ
อ๋อมันจะคนจะละเลงไง
ทุกครั้งเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยต้องบอกนิดนึงก่อนเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นจนเรามีความรู้สึกว่ามันจะไม่มีวิกฤตรออยู่ข้างหน้าคือถ้าทุกคนมองว่าจะมีวิกฤตอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่มีวิกฤต
อืม อืมอืมถูก มันจะไม่มี <laughs> จะไม่มีวิกฤต
มันต้องมาแบบเนียนๆเรียบๆเรื่อยๆ
ใช่ แล้วตกใจ
แล้วรูปนี้เป็นรูปที่แสดงว่าไอ้ความเรียบๆเนียนๆมามันมายังไง
ครับ
สีเขียวนี่คืออัตราการว่างงาน
อืม
สังเกตให้ดีนะครับเราตั้งแต่ซ้ายสุดเลยปี 1985
เอาตรงนี้ใช่ไหมตั้งแต่ซ้ายนี่เลย
1985 สังเกตไหมว่าดอกเบี้ยสีส้มเนี่ยขึ้น
ครับ
ตอนขึ้นเนี่ยแต่เห็นไหมอัตราการว่างงานสีเขียวลง
เนี่ย ลง
นี่ครั้งแรกนะครั้งที่สองตอนอัตราดอกเบี้ยขึ้นปี
ครับ
1993 1994 ขึ้นไหมเห็นอัตราเห็นการว่างงานลงไหม
อันนี้ ขึ้น อันนี้ลงเนาะ
ลงเห็นป่ะ เห็นไหม ปี 2000 ดอกเบี้ยขึ้น
2,000คือตรงนี้ ดอกเบี้ยขึ้นตรงนี้
อัตราการว่างงานลงไหม
อันนี้ลงนะ
ลงเห็นไหมดูปี 2003 2004 ดอกเบี้ยขึ้นไหม
อันนี้ ขึ้นครับ
อัตราการว่างงานลงไหม
ลงนะ
ลงเห็นไหม ปี 2015 2016 ดอกเบี้ยขึ้น
ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ลง
ดอกอัตราว่างงานลงไหม
ลง
ลงแล้วสังเกตให้ดีนะ อัตราการว่างงานจะลงตอนดอกเบี้ยขึ้นและอัตราการว่างงานจะต่ำสุดตอนดอกเบี้ยสูงสุดเว้ย
ครับ เหรอ
ดูดิ
อ๋อเออจริง
<laughs>
เออ
คือถ้าเราดูเนียนๆไปเรื่อยๆเราก็มีความรู้สึกว่าอ๋อเศรษฐกิจลง
เออ
ดอกเบี้ยลงอ๋ออัตราการว่างงานขึ้นอะไรก็แล้วแต่
ครับ
พอดูจริงๆปรากฏว่าตอนดอกเบี้ยขึ้นอ่ะอัตราการว่างงานลงซึ่งมันเห็นตอนเดือนที่แล้วเลยเห็นไหมที่อัตราการว่างงานลงจาก
อืม
3.7 เหลือ 3.5 รอบนี้ก็เหมือนกันเลยทำตัวเนียนๆเลยนะอัตราการว่างงานลงในช่วงแรกยังไม่ได้เห็นอาการจนดอกเบี้ยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดอัตราการว่างงานเริ่มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นทันที
อืม เออ อืม อืม
คำถามแรกก่อนทำไมเป็นอย่างนั้น
ครับ
ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยช่วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่ได้ไปกระทบกับเศรษฐกิจแบบเต็มๆซึ่งเดี๋ยวลูกศรจะบอกว่าเพราะอะไรยังไม่ได้ถึงขนาดเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจหดตัวจริงๆมันก็เลยทำให้อัตราการว่างงานยังไม่พุ่งสูงขึ้น
อ่าใช่เต็มเต็ม ครับ ครับ
อันที่สองก็คือว่าและภาพนี้จะเป็นภาพที่น่าสังเกตอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าอัตราการว่างงานต่ำขนาดนี้นี่คือต่ำที่สุดในรอบกี่ปีแล้วนะย้อนกลับไปดูดิเห็นป่ะ
โอ้โหเยอะนะ
มันอยู่ในเลเวลที่อยู่ในต่ำที่สุดเท่าที่เคยทำได้แล้ว
ครับ
อัตราการว่างงานที่ต่ำเนี่ยไม่ใช่ว่าดีนะ
อืม
หนึ่งคุณจะทำให้เศรษฐกิจโตได้ยังไงถ้าอัตราการว่างงานต่ำถ้าว่างงานต่ำอยู่แล้ว
อืม
เพราะอะไรก็อัตราการว่างงานมันต่ำอยู่แล้วคุณใช้เศรษฐกิจโตคุณต้องทำให้อัตราการว่างงานต่ำกว่านี้
อืม
เพื่อให้คนมีงานทำเพิ่มขึ้นและเอาไปบริโภคเพิ่มขึ้นทำให้กำไรของบืริษัทจดทะเบียนเพิ่มขึ้นแต่อัตราการว่างงานที่มีอยู่นี้
อืม อ ม
โดยธรรมชาติคนที่มีงานทำอยู่แล้วเขาก็บริโภคเท่าที่เขาบริโภค
อืม
ถ้าเป็นสินค้าจำเป็นนะเช่นกินข้าว3 มื้อ
อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงแต่งหน้าก็แต่งหน้าเท่าเดิม
อืม
หน้าเขาไม่ได้ใหญ่ขึ้น
อืม
สระผมก็คงสระผมเท่าเดิมแต่ของเราไม่ค่อยได้ใช้
อ่า อ่า
นะของคุณใช้เยอะไหม
นิดหน่อย
แต่สบู่ยังไงก็ต้องใช้มาดามหลุยนะ
เออ
<laughs> อันนั้นของดีจริงแต่คนเราไม่ได้ใช้ของพวกนี้เพิ่มขึ้นนะ
เออ ครับก็จะไม่ได้โต
เพราะ มันก็เลยไม่ทำให้โตไงแต่พอถ้าจะให้โตอัตราการว่างงานต้องลงนี่สังเกตว่าตอนช่วงโควิดฟื้นอ่ะอัตราการว่างงานลงจาก
อ๋อ
12% เห็นป่ะ
ตรงช่วงนี้
เนี่ยช่วงโควิดฟื้นเนี่ย
อ๋อตรงนี้เลยเหรอ
12เนี่ยแล้วร่วงลงมาเนี่ย
อ๋อ ครับ
อัตราการว่างงานจาก 12% ลงมาเหลือ 3% กว่าเนี่ยมันก็เลยไปกระตุ้นเศรษฐกิจไงเพราะคนมีงานทำคนบริโภคมากขึ้นเศรษฐกิจโตแต่วันนี้เศรษฐกิจจะโตยังไงด้วยอัตราการว่างงานต่ำขนาดนี้
อืม อืม
2เงินเฟ้อจะลงยังไงด้วยอัตราการว่างงานต่ำขนาดนี้
อืม
เพราะว่าอัตราการว่างงานเนี่ยถ้ายังน้อยอยู่ก็แสดงว่าคนยังมีพลังในการบริโภคจะมากจะน้อยก็ยังมีพลังบริโภคอยู่
อ่า อ่า
ซึ่งมันจะไปทำให้ราคาสินค้าไม่ลง
ครับ
แล้วอีกข้อหนึ่งราคาสินค้าบางอย่างขึ้นแล้วก็จะไม่ลง
อ่าถูก
เอาอย่างยกตัวอย่างถ้าสมมติอนุญาตให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่กล้าพูดยี่ห้อเลย
เออถ้าขึ้นปุ๊บเนี่ยไม่มีทางลง
ถ้าขึ้นปุ๊บมันไม่มีทางลงวันนี้โค้กกระป๋อง16
ไม่มีทางลง
บาท
ไม่มีทางลง
มันก็ไม่มีทางลงอีกแล้วมันจาก 15เป็น16เพิ่งปรับไม่นานมานี้เองก็จะไม่ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นเลยมันก็จะลงยากแล้วอัตราการว่างงานของอเมริกาต่ำขนาดนี้เนี่ย
เออ ขึ้นแล้วขึ้นเลย อืม
เงินเฟ้อมันลงได้นะแต่จะลงได้แค่ไหน
เออ เออ
แค่นั้นเองนะครับก็ตั้งต่ำวันนี้เรารู้สึก
เออ
enjoy กับสิ่งที่เราเห็นก็คือเงินเฟ้อจะลงจะลงจะลง
อืม
เรากลัวว่าอีกสัก 3-4 เดือนข้างหน้าเราจะมากังวลว่าเงินเฟ้อจะลงไม่ได้อีก
อืม
แต่จะยอมรับนะครับว่าเงินเฟ้อจะลงไปได้อีก 3-4 เดือน
อืมอืมอืม
นะครับจนถึงสิ้นปีเงินเฟ้ออาจจะเริ่มมีสิ้นปีเราอาจจะเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เงินเฟ้อมันจะลงได้เยอะเปล่าวะ
เออเออมันจะเริ่มไม่ค่อยลง
แล้วดอก เบี้ยมันจะยังเท่าเดิมไหมจะขึ้นอีกไหมอันเนี้ยความกังวลเนี้ยจะเข้ามาช่วงใกล้ๆสิ้นปีแล้วก็เป็นช่วงที่ฝรั่งเนี่ยจะเริ่มขายทำกำไร
เออ เออ ครับ เหรออ๋อเป็นอย่างนั้นนี่เอง
ผ มไม่เชื่อว่าฝรั่งจะถือยาวข้ามปี
ครับ จริงเหรอเขาอาจจะเป็น January Effect หรือเปล่า
ไม่
จริงเหรอ
ปกติฝรั่งจะต้องปิดทำกำไรก่อนสิ้นปี
คริสต์มาส
ใช่มันคือเป็นวันหยุดยาวของฝรั่งอยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองไปดูกันว่าทำไมอัตราการว่างงานจะยังไม่ลดลงในช่วงแรกจะยังไม่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ได้เพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยสังเกตที่ดี
ไง ครับ
มันต้องใช้เวลาประมาณ 6-12 เดือนนะ
อืม
ขณะเศรษฐกิจสีเขียวเศรษฐกิจนี่คือ
อืม
GDP สหรัฐ
GDP
สีส้มนี่ก็คือรูปเดิมเมื่อกี้นี้คือดอกเบี้ย
ครับ Fed rate
สังเกตว่าพอดอกเบี้ยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยกว่าวิกฤตเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นจริงอ่ะมันใช้เวลาเห็นไหม
อืมตรงนี้ลงมานะฮะ
หมายว่า มันจะถ่างออกไปทางขวา
ตัวนี้ ไปทางนี้
ออกไปทางขวาอันที่สองก็จะออกไปทางขวาเห็นไหม
อันนี้ จะดิฟไปหน่อย
ก็คือดิฟประมาณ 6-12 เดือน
ครับ
รอบนี้ก็จะเหมือนกันดอกเบี้ยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดสมมุติว่าต้นปี
เออ ครับ
นั่นหมายถึงว่าเศรษฐกิจมันจะดิฟออกไป 6-12 เดือนไง
เออถูก
มันถึงจะไปเพราะฉะนั้นอัตราการว่างงานมันจะไปเพิ่มขึ้นจริงๆคือครึ่งปีหลังปีหน้า
อืม
หรือว่าต้นปีหน้าก็แล้วแต่ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นข่าวร้ายเรื่องอัตราการว่างงานเราจะไม่เห็นข่าวร้ายเรื่องของโอ้โหเราจะได้ยินข่าวดีเรื่องของความแข็งแกร่ง
อืม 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 อ่ะถ้าอย่างนี้ผมเป็นอย่างนี้แล้วกัน ผมก็รอให้ดอกเบี้ยมันพีค
แล้วดอกเบี้ย peak อ่ะคือช่วงดีไม่ดีนะหุ้น peak พร้อมดอกเบี้ยคือมันนั่งคุยกันเองเหมือนกันนะ
อืม เออนั่นน่ะเนี่ยคือประเด็นที่ผมอยากรู้ว่าแล้วเดี๋ยวจะดูว่าดอกเบี้ย
เฮ้ย
peak ยังไงเดี๋ยวต้องฝากสองคนนี้
แล้วบางครั้งในดอกเบี้ยคือพอไปเดี๋ยวเหน่งฝากเหน่งทำก็ได้นะมี
เออเออ
แปลกมากเลยนะหุ้นมันชอบขึ้นตามดอกเบี้ยนโยบายของเฟด
เออ
ไม่ใช่ตามบอนะตามดอกเบี้ยนโยบายของเฟด
เออ เออ
แล้วพอเดี๋ยวนโยบายเฟดปุ๊บเนี่ยหุ้นมันเกิดวิกฤตทันทีเลย พอดอกเบี้ยนโยบายขึ้นก็ว่ามันทุกคนจะมองว่าเฮ้ย
อืมพอจบใช่ไหมพีค
recession ข้างหน้าหรือเปล่าอันนี้เป็นสถิติที่ย้อนหลังไม่ได้บอกว่าจะไปห้ามในการเก็งกำไรรอบนี้
เออ อ่า
ซึ่งมันอาจจะเกินกว่าสิ่งที่เราคิดแล้วล่ะเพราะวันนี้ 1630ที่ผมคิดมันเป็นแข็งแกร่งในปัตตภีอยู่ประมาณตั้งอาทิตย์หนึ่ง
เออ เดี๋ยวมันก็เบรกใจเย็นๆสงครามยังไม่จบครับพี่ประทานโทษ
วันนี้มันคงแต่วันนี้มันดูเบรกละแต่ แค่ตั้งข้อสังเกต
เออ
แล้วก็แชร์ข้อมูลกัน
เออเออ
ว่า วันนี้เราอยู่ในอัตราการว่างงานที่ต่ำมาก
ครับ
การที่จะให้เศรษฐกิจมันโตไปกว่านี้
อืม
ด้วยอัตราการว่างงานที่ต่ำอยู่แล้ว
อืม
มันยาก
อืม
2ด้วยอัตราการว่างงานของอเมริกาที่ต่ำอยู่แล้วจะทำให้เงินเฟ้อลงจริงๆมันยากมันต้องไปดันให้อัตราการว่างงานเพิ่มสูงขึ้นเงินเฟ้อถึงจะลงมาในระดับปกติ
อืม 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 อืม
ต้องขอย้ำนะครับลงมาในระดับปกติ
อืม
มันก็เลยย้อนไปในข้อที่3ก็คือว่าแล้วกำไรของบริษัทจดทะเบียนในอเมริกาหรือในโลก
อืม อืม
จะเพิ่มขึ้นได้อย่างไร
อ๋อ
ถ้าคุณคิดว่าเศรษฐกิจ จะโตไปกว่านี้ ได้เท่าไหร่
อืม ครับ
เนี่ยคือสิ่งที่ มันค้างคาใจผมแล้วผมกลัวว่าไอ้สิ่งที่เป็นข่าวดีจากนี้ไปว่าเฮ้ย
อืม
คนตกงานยังน้อยอยู่นะคนยังมีงานทำอะไรนู่นนี่นั่นกำไรของบริษัทจดทะเบียนจะออกมาดีเมื่อวานนี้วอลมาร์ทออกมาบอกว่ากำไรดีกว่าที่คาด
อืมอืมอืม อืม
ใช่ป่ะซึ่งเราก็งงนะเราก็งงกันนะเฮ้ยมันดีกว่าที่คาดได้ไงวะ
อืม
<laughs> แต่เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ผมกลัวว่าจะทำให้ตลาดมีความรู้สึกว่าเปลี่ยนจากความกลัวซึ่งมีอยู่เยอะช่วงที่ผ่านมา
อืม
เริ่มมาเป็นความโลภแล้วก็จะกลัวเป็นโลภกลัวเป็นโลภจนคนมีความรู้สึกว่าเหมือนทุกรอบอ่ะ
อืม ชาชินไง
จนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีแล้วล่ะ
อ่าชาชิน
ซึ่งเวลานั้นเนี่ยคือเวลาที่พวกเราคว
ต้องระวังมากๆใช่
รกลัว ในขณะที่ทุกคนกล้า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 กันเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วอีกเรื่องสุดท้ายที่ฝากไว้ valuation สำคัญ
อ่ะถูกอันนี้เหน่งก็คอยย้ำตลอด
ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม valuation สำคัญ
อืม
อย่าลืมนะตลาดหุ้นไทยวันนี้ขึ้นมาซื้อขายกันที่16เท่าแล้ว PE
อ่าแพงไหมขึ้นมาแพงแล้ว
แพงละเต็มที่ได้17เท่าก็
อืม
1,700 นั่นคือแบบสุดๆเลยนะเคยสูงสุด19เท่า21เท่าอันนั้นก็ดูเวอร์เกินไปมันก็ bubble เกินไปถ้ามองสัก17เท่าก็ 1,700ตรงเนี้ยมันเป็นเลเวลที่ถ้าเราเข้าไป
ครับ อืมอืม อืม อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนประเภทไหนถ้าคุณเป็นนักลงทุนเก็งกำไรคุณเข้าไปในระดับที่คุณต้องระมัดระวังและ cut loss เป็นถ้าเป็นนักลงทุน
อืม อืม
value investor คุณเข้าในระดับที่16 17เท่าต้องบอกนิดนึงคุณไม่ได้เปรียบในเชิงต้นทุน
ถูกต้อง
นอกจากเป็นหุ้นรายตัวนะครับ
ถูกต้อง
แต่ถ้าคุณเข้าโดยภาพตลาดเดิมคุณไม่ได้เปรียบในเชิงต้นทุนในการลงทุนระยะยาวแน่นอน
ต้อง อืมเสียเปรียบ
เพราะฉะนั้นมันก็ประกอบไปด้วยทั้ง fundamental แล้วก็ valuation ถ้า fundamental ดีแล้ว valuation ถูกโอเคมาก
ครับ
ถ้า fundamental ห่วยแล้ว valuation ถูกก็ไม่เอา
อืม
แต่เมื่อใดก็ตามที่ fundamental ดี valuation แพงก็ไม่เอานะ
อืมอืม
<laughs> เพราะฉะนั้นมันต้องบอกว่า valuation ไอ้ fundamental ดีด้วย
อืม
แล้ว valuation ต่ำ
อืม
ซึ่งวันนี้แน่นอน fundamental มันเฉยๆ แต่ valuation น่ะมันแพงนะ
อืม อืมมันขึ้นมาเยอะ
วันนี้ก็แชร์แค่นี้เพราะเดี๋ยว